สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับพี่น้องครับพามารับชมครับ แนวทางของปูยูกูแก้วครับพี่น้องครับมารับชมรับฟังน้ำกันว่าปูจุดธูปคืนวันพระเนาะครับเนาะ ครับ ได้ตัวใดครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะครับเนาะครับเอาพ่อ เฮ็ดหยังนี่พ่อ
อันอันนี้สิเฮ็ดแค่สองแค่
ซ่อมแค่
สองแค่สองแค่ เอฟซีนั่ง
<laughs> ซ่อมแค่ไว้นั่งนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเป็นไงพ่อโชคหมานบางวดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยน้ำได้บาดมาเบิ่งซื่อๆก็ซื้อบ่บ่เป็นน้ำเพิ่นดอก มาเบิ่งซื่อๆดีใจนำผู้เพิ่นถือพุ่นละ
<laughs> เอาครับท่านผู้ชม นะพ่อเนาะครับเลขทูปปูก็ถือว่าแม่นอยู่ครับ
ง่วยว่า
<laughs>
มันตีลังกาเสียได้ว่าซั่นถือแล้วปานนั้นยังถือเครื่องบ้านอยู่
อ่า ครับผม อ่า
มันจุก
<laughs> จุกบ่ <laughs> เอาจังเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับท่านผู้ชมครับไปรับชมมาถูกนะครับเนาะปูจุดขึ้นวันพระเนาะครับเนาะได้ตัวใดพี่น้องเพราะว่างวดที่ผ่านมากะ สามแปดแปดสามครับพี่น้องครับเอาเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ ครับท่านผู้ชมครับเอาครับ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันเนาะครับเนาะเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน ครับจังไปเบิ่งแนวทางว่าปูจุดธูปนะครับเนาะคืนวันพระตัวใดครับพี่น้องครับอย่าพลาดเด้อครับแนวทางเลขธูปปูก็ถือว่าแม่นยำนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เออเจริญพรสู่ผู้สู่คนละ
กราบนมัสการ
ครับปู
ซี่ก็ได้เออ
เจ้าค่ะ
ครับ
อยู่ดีมีแห้งเป็นยังไงมีสุขมีลาภอยู่บ่เมื่อกี้นี่
ครับ พา เอฟ ซี ละปูครับ
แปดสามสามแปด
<laughs>
โว้ยมันกลับมาเลยเป็นยังไง
ครับ
ออกสามแปดมันก็สิโยมก็สิใครอยู่
ปู เนาะปูเนาะ
คำบ่เซียนอะไร
ค่ะ
ครับผม
ยังไม่ออกมันยังมันก็เจอผู้คนพุ่นแหละ
อื มครับปู
เซียนผู้ชายผู้ใหญ่ผู้เพิ่นซื้อหลายเพิ่นก็บ่ได้แล้วบ่กลับ
ครับปู เอาปูจุดธูปแล้วบ่ครับ
จุดแล้ว
จุดแล้ว
จุดมือวันสิน้อยละสินแปดคำ
สินหน่อย
ค่ะ
มาละ
ครับ
วันที่
อืม
ที่เท่าไหร่ก็
ปู ปูคือว่าจะจุดวันที่สิบค่ะ
ไม่มัน เป็นงานอันนั้นเนาะงานของแบบนั้นงานปล่อยเปรตมันบ่ได้เด้ ขึ้นไปขึ้นมาแล้วโอ้ยมันบ่แม่นเด้มันห้องบ่มานี่ว่า
ค่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ว่า
โอ้
มันเป็นบุญใหญ่บ่ครับปู่
เอาเป็นบุญข้าวสากได้สั่น
อื
อ๋อบุญข้าว
ค่ะ
ม
สาก
เออบุญข้าวสากกับบุญใหญ่ของสรรพสัตว์เลยเนาะเจ้า
ครับปู
ค่ะ
เอ้ย บ่ปล่อยเป็ดปล่อยผีเดี๋ยวเนาะ
ครับ
สิห้องผีมามันบ่มาได้บ้านนี้
ค่ะ
ก็เลยจุดก่อนมันบ่ปู
เออก็เลยจุดก่อน
ครับเอาเดี๋ยวจัง
เลยจุดก่อนก็ฟันดีอยู่ดอกเขาก็เว้าเล่นเว้าหัวกันไปเนาะอันนี้ก็มัน
ครับจังพา เอฟซี
ค่ะ
ห้องยามใดก็มาคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่ามันเว้าไป
ครับ อ่า
ครับ
เดี๋ยวจังจะพา เอฟ ซีไปเบิงครับ
อืม ได้สี่ห้าสองแล้วเลขก็งามอยู่
อ่า เลขธูปที่ปูจุดเนาะครับเนาะ
อืม เลขตัวยังก็แจ้งใสอยู่แต่ว่า
ครับ
จักแล้วกับผู้บางคนเนาะมันก็ไปตามแม่ลูก คือว่าเลขธูปมันเลขเสี่ยงโชค
ครับผม
มัน นวดแล้วเฮากันเฮากล้าบ่ได้เว้าซื่อๆเลย
ครับปู
มีแต่ว่าหันสถิติมันมันเคยเขาเท่านั้นแล้วเพิ่นเคยให้ เพราะเลขอันนี้มันเลขเฮาเสี่ยงโชคเฮาบะเฮาบานสร้างหั่นนะ
ครับ ครับปู
ขอมาสร้างมา
อืม
นั่น
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับผม ครับเลขถูกที่ปูจุดขึ้นวันพระเนาะครับพี่น้อง ครับสี่ห้าสองครับพี่น้อง ครับแล้วก็สองงวดที่ผ่านมาครับที่ปูจุดครับงวดที่ผ่านมากอ่ะ สามแปดหกหกแปดสามครับพี่น้องครับงวดก่อนแปดสามศูนย์ก็ออกแปดสามนะครับเนาะ นี่ครับผม สี่ห้าสองครับท่านผู้ชมครับ
ปู่ปู่ฝันดีปู่ฝันว่าจังใดเจ้าค่ะ
ฝันดีอยู่คือเก่าอยู่
ครับ
ค่ะ
อืม ฝันบ่ออกตัวญาติโยมมือขึ้น ขึ้นนี่บัดฝันแบบนี้
ครับ
เพราะว่าน้ำมากน้ำไหลไหลถอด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 คือไหลเพราะว่าเป็นคลองกับบ่แม่นคลอง คือมีหัวอันหนึ่งอยู่ว่า เป็น โยมหรือคือว่านั่งแพ เขาเฮ็ดตีไม้ไผ่ออกมาเนาะ
ครับ
แล่นตดปอดตดปอดตดปอดไปน้ำไปน้ำน้ำน้ำไหลหันไปฮอดหัวหันเราบ่ไปซะบ่เดี๋ยวเกี่ยวกับขึ้นมาหาปู่พี่ ปู่ยืนมึงอ้าวหมอบลงหมอบลงมันสิ หัวมันสิคล้องคอตกน้ำนั่นเหรอวะก็ว่า
ครับ
ไปฮอดหัวเราบ่ฮอดซะเราเกี่ยววนก็มาหาปู่พี่ว่าอยู่หน้าปู่พี่บัดนี้
ค่ะ
อืม
อืม ก็กูสิว่าหกหนึ่ง
หกหนึ่งติปูโอ
อืมเพราะว่ามัน้ ก็หกหนึ่งเขาก็ปล่อยแต่ใดแล้วนะเขา
ครับ อ่าตั้งแต่ที่แรกครับปูเนาะ
เป็นจังซี่ อืม
ครับนี่ครับ
ปล่อยแต่ทีแรกละกัน
ท่านผู้ชมครับ
อืม
อื
ปูจดมาแล้วนะครับ
ม
อืม
ครับ
ก็เลยมาฝันเกี่ยว เรื่องเลขถูกมันเขาก็ฝันญาติโยมมาหุ่มมาตุ้มมาห่อคือเก่าเขาละ
ครับผม ครับ
มัน เป็นจังซี่ก็มันเคยเข้าแล้วมันก็สิเข้าตีเฮาก็ยังบ่ กล้าบ่กันให้เนาะก็เบิ่งแต่สถิติมันก็
ครับปู
นั่นน่ะ
เอาเอาชุดใหญ่ๆครับท่านผู้ชมพี่น้อง
กูรับรองผมประกันมันก็รับบ่ได้
ครับ เอาชุดใหญ่
เพราะว่า ตัวนี้หั่น หมายถึงว่ารับอยู่หั่นแหล้ว
ๆครับ ครับปู
นี่เด้ ให้
อ่า วิ่งบน หกกับหนึ่งเนาะปู
แม่น
ครับผมหกกับหนึ่ง ครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ สามหกหนึ่งบ่ปู
มีสามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
ใส่ไปอีกซะสองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่งบ่ปู
เออเพราะว่ามันสองตัว
อ๋อสองหกหนึ่ง
หลักร้อยอะนะ
ครับผม
บก
ค่ะ
สามหกหนึ่งสองหกหนึ่งกันไว้เนาะปูเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
บนอย่างเดียวบ่ต้องคูณ
ครับ
ครับ
สองตัวหกหนึ่งสามหนึ่งหกสามเน้นที่หกหนึ่งนี่บ่ครับปู
แม่น
ครับ อ่าล่าง
เอาว่าบ่อัดคลิปอัดหยังนี่ก็ ไม่ กันให้รู้แล้วบ่สิได้
ครับผม
อันนี้ว่า เออมัน หลายแล้วมาไป
ครับ
เนี่ยอายครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะ
ล่าง ล่างวิ่งเก้ากับสี่เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับเด่นที่เก่าครับผม เก้าหกเก้าสี่หกสี่โอ้ปู หกสี่หกเก้าเลยไอ้เก้าหกเนาะปูเนาะ
แม่น แล้วแต่เขาเจ้าเพิ่นยังสิกลับเอาดอกเฮาปล่อยจังซั่นล่ะแม่นบ่
ครับปู
ค่ะปู่
เพิ่นบ่แน่นอนเพิ่นก็สิกลับเอาดำครูเพิ่นบ่ซื้อเบิดดอกหั่นน่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
อย่างเก่งก็ เพิ่นต้องทีมดอกครูนึงเพิ่นบ่มักน่ะ
ปูเลขทูบ สองห้าสี่บ่ปู
แม่น
ไล่ขึ้นเนาะปูเนาะ
ไล่ลง
ไล่ลงตัวปูสี่ห้าสองครับท่านผู้ชมครับสี่ห้าสอง
คำเน้นเน้นหาสองแหละเลขถูก
เลขทูบเน้นหาสอง
เออเน้นหาสองรถเขาสองท้ายอยู่แล้วล่างหั่น
ครับ อืม
ค่ะปู่
เขาเว้าพื้นเด้เขาไปตามสูตรนะ
ค่ะ
ครับปู อืม
เพราะว่าตามสูตรเลขบนนี่หกสิเป็นหลักสิบ
ครับ
ค่ะ
อืม
หนึ่งสิเป็นหลักหน่วย
ครับปู
บนนะ
อืม
เขาเว่าพื้นเขาว่าอันนั้นเฮาแต่หกเป็นหลักสิบแน่นอนเลย
ครับ
บนนี่เด้
ครับผม
เออผู้บอกว่าเท่านั้นที่เอาใส่ตัวใดก็ใส่โลด
ครับปู
ออกมาผู้ผู้โลดหกเป็นหลักสิบ
ครับผม
ค่ะปู่
อืม
แต่บ่ได้ท้าทายไปกันเฮาเองเด้อันนี้กันเฉพาะผู้เดียวเด้อันนี้เด้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เฮาบ่ได้กันเลขตายเลข เกิดดอกว่าเฮา
ครับปู
เป็นแบบนั้นบ่สูตรของปู่หั่น
ครับผม
หกหลักสิบบนเลยทันที
ค่ะ
หกหลักสิบบน
แม่น
โอ้จับหลักให้พร้อมนะปูเนาะ
อืม
ครับ อืม
หนึ่งนี่เขามันมากก็ อยู่หลังอยู่หลังหน่วยก็เป็นบนอีกมีนะ
หลักหน่วย โอ้ครับ
คิดสังเกตมึงปู่จะมาเองดอก
อืมฝันดีพร้อมนะปูเนาะ
มันดีพอมาละ
ครับ
เรียกสูตรตัวนี้ก็ซ้ำกันกับห้าแปดสามโลด
ครับปู
เลข
อืม
สามหกหนึ่งมั่นใจบ้านนั่นล่ะว่าว่าว่าเลขมั่นใจเฉพาะเฮา
มั่นใจแล้วเนาะค่ะปู่ ว่า ค่ะ
อ่า
เฉพาะอันเลขสูตรเฮาเนาะเฮาเคยซ้อมเคยแนมมานะก็
ครับ
ค่ะ
บ่
ครับ
ปู่
ได้ตีไปก็บ่ได้ว่า
สามหกหนึ่งเนาะปูเนาะ
หน้านี้ล่ะ
ครับผม
ญาติโยมมักก็เอาบ่มักแล้วก็บ่เป็นหยังแม่นบ่เฮาก็เท่านั้น
ครับ
บ่ได้กันว่าโอ้ย บ่กินข้าวดอกจังซั่นบ่สันข้าวเด้อแปดมื้อจังซั่นจังบ่เว้าแล้ว
ครับปู
ค่ะปู่
มั่นใจแต่เจ้าของผู้เดียวผู้เคยซ้อมผู้เคยเฮ็ดนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าสิไป เฮ็ดแต่ละครั้งมันก็บ่คือกันเด้
ครับปู
ลางเทื่อก็พอกลางเด้
ค่ะ
พอกลางเฮาก็ปล่อยได้เทื่อก็ออกเทื่อก็บ่ออกเอามามันๆแท้ๆเด้
ครับ อืม
ไม่ออกเทื่อใดก็เฮากาตัวใดก็ยังจะออกตัวนั้นเนาะเฮามั่นใจแม่นบ่
ครับ
มันบ่ เอาว่าซั่นนั่นล่ะบอก
ครับปู
ค่ะปู่
ญาติโยมก็ได้
ครับ
ก็เบิ่งเอาเนาะของมันก็ เทื่อเขาเทื่อบ่ครับมันก็ คือว่าเลขธูปนี่เฮาก็มั่นใจสันสติมันก็บ่ทันเคยผิดปานใดแม่นบ่
ครับปู
ค่ะ
ว่าเทื่อนี้บุ เทื่อนี้ก็ว่าบ่ผิดแหละ
มันใจอยู่เนาะค่ะปู่เลขถูกนี่ค่ะ
มั่นใจเลขธูปก็ได้
ค่ะ
ครับ
บ่ไปสี่ห้าก็ห้าสองแล้วแหล้วเลขมัน
อ่า
ถ้า เอาไว้หกคู่ก็แฮงดีแล้วเนาะคนน้อย
ครับ เอานี่ครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอได้ครับพี่น้องนี่ครับ
เออไปสู่ไปมันก็ช่วยปู่เด้อจะไปจังไดมันหัวหลังข้าง
<laughs> ครับหอละครั้งเนาะปู
ค่ะปู่
โอ
เนาะเอามือนี้สร้างมามาบ่ปู
้มัน มันสร้างสง ยังค่าดินคือว่าไปซอกดินอ้ยู่
โอ ครับ
ดินสิมาเทหั่นนะ
ครับปู
เทเขาลอกแล้วสิเทพื้นแล้วสิตั้งเสา
โอ้
แล้วสิก่อแทนบัดนี้
ครับ อืม
ตั้งเสาชั้นสองบัดนี้นะ
ครับปู
นั่นแหละ
เอาครับแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ปูย้ำให้เลยเด้อครับปูวาว กันนี่แหละครับพี่น้อง
ก็ฟังเบิ่งนั่นแหละ
อ่าบนวิ่งหกหลักสิบปูวาเน้นที่หกครับหนึ่งหนีมิมาหลักหน่วยปูวาครับ
ใส่ห้องนึงโลดเว้าง่าย
อ่าสามหกหนึ่งครับตัวเน้นครับสองหกหนึ่งกันไว้เด้อปูวา เน้นครับปูย้ำชัดหกหนึ่ง
หลักร้อยสองตัวนี่แหละสามกับสองนี่อันอื่นจะเอามาใส่ดอก
ครับผม หกหนึ่งสามหนึ่งหกสามครับพี่น้อง
เป็นแปดเป็นเก้าเป็นเจ็ดจะเอามาใส่เพราะว่าเป็นแบบนี้เลขคู่
เน้นที่หกหนึ่งครับ ล่างวิ่งเก้านะครับเนาะครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งนะ
วิ่งเก้ารองสี่
เลข
เก้าหกเก้าสี่หกสี่ครับเน้นที่เก้าหกด้วยครับ เลขถูกปูครับพี่น้องสี่ห้าสองปูวาฟันเลยห้าสองนะปูเนาะ
แม่น
เอาครับกับขอบคุญขอบคุณปูครับผม
ว่าหา เลขสี่กับหามาเลยพระเจ้าเขาว่าตายหลายเออตายก็ตายตัวเดี๋ยวมันมาแบบนี้เนาะ
ครับเอาท่านผู้ชมครับ
ตายเป็นยังวันที่สิบหกคนละบุญกัน
ค่ะปู่
ครับ เอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเงินไหลน่องทองไหลเข้าสุขคนครับสวัสดีครับ